ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ก็
ได้แล้วก็แจ้งให้ผมนะครับสำหรับ
วิ ธุรกิจชุมชนสานใจภาคนะครับ วันนี้หลวงพ่อเขาแจกนะครับ
ยาดมสมุนไพรนี้นะครับ
เดี๋ยว
นะครับถ้าใครไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ
มาแจ้งที่ผมนะครับ
ตอบไม่ได้ค่ะ
หลวงพ่อเขาก็มี
ที่ครบเลยค่ะเชิญที่ครบเลย
บริจาคนะครับ โอเคเอาคุณแม่ครับเอาคนต่อไปจะถือไหวไหมครับเนี่ย
คน
คุณแม่ถือไหวไหม
ใส่โชคเลยค่ะ
ถือไหวไหมครับ
ถ้าเป็นแบงค์หนักขนาดนี้ก็ไหว
โอ้โหแบงค์ขนาดนี้ไหวแน่นอนนะครับคุณแม่ครับ
ไหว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 
หลวงพ่อขอบริจาคมีข้าวสารมีมีน้ำแล้วก็มีน้ำตาลนะครับเอ่อแล้วก็มีมีมีแบงค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ มีค่ะมีค่ะแบงค์ใจซองค่ะ
โอ้มีมี ครับผมครับครับ
อ่าสายสายใจ ท่านใดจะมาออกทุกทางเลยนะคะ
อ่าลูกลูก ลูกมาช่วยรับครับ
ยายหน่อยครับ ผมยกไปส่งก็ได้ผมยกไปส่งก็ได้
อ้าวคนไหนคนไหนคนนี้ คนนี้นะครับครับ
สารสายใจไทยทุกภาคท่านใดจะไปโขกทุกไทยโขกสมุนไพรในเขตที่ครบเลยนะคะ
เอา อ่ะเอาคำยันส่งต่อ
ตอนนี้มีที่บ้านแล้วค่ะ
อ่ะ อ่ะ
เชิญเลย
เอาโอ้โอ้โอ้มันเป็นยังไง
สายใจไทยทุกภาค
ใครอ่ะใครไม่รอใครไม่รอครับ
คิวไม่รอหนูด้วยคิวเนี่ย
ผมไม่ นี่ไม่รอนี่ไม่รอนะครับ ไม่รอนะครับดูดูนะดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย มันเป็นอะไรครับใครไม่รอใครไม่รอ
ผู้ดูสินะครับผู้ดูสิทุกคนเลย
ไอคิวไอคิวไม่รอหนูด้วย
นี่ไม่รอนี่นี่ไม่รอนะครับ
มามามา
ละเอียดนะ ละเอียดมา ละเอียดมา
อย่าโดนสมุนไพรเชิญครับทุกคนเลย
อันนี้หลวงพ่อขอบริจาคนะครับให้กับชาวบ้าน
ที่เหลือเดี๋ยว
ที่ที่ตำบลนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนอยู่ที่ตำบลนี้นะฮะ อ๋อเป็นตำบลทุ่งทองป่ะ
ทองค่ะ
ทุ่งทองนะครับ
สี่
อ๋อครับ
หมู่สี่กับหมู่เจ็ด
เอ้คุณคุณแม่แล้ววันแม่อย่างนี้แล้วลูกๆมาหาคุณแม่ไหมวันนี้
มาค่ะมา
มานะครับผม ก็อันนี้
ที่ใส่เสื้อสี
นี่คือนี่คือวัดทุ่งทองนี่เป็นศาลาวัด วัดทุ่งศาลาวัดนะครับในศาลาวัดก็จะมีพระองค์ใหญ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นู่นก็แถบนู้นเนาะมันบังมันมองไม่เห็นนะจะเป็นโบสถ์ใหญ่มากครับที่สร้างยังไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันสร้างโบสถ์โบสถ์นี้นะครับแล้วก็ส่วนทางด้านนู้นนู่นครับ รองเจ้าคณะอำเภอครับก็คอยบัญชาการอยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะมี อ่านี่แหละครับชุดขาวแล้วทีนี้ เมื่อกี้ อ้าวมีสุภาพบุรุษด้วยนะครับสุภาพบุรุษมาด้วยวันนี้ เอาเว้นให้คุณพ่อหรือเปล่าครับสำหรับคุณแม่ อ่าพี่มุชูสสองคนสละให้คุณพ่อแล้วล่ะสักคนหนึ่ง เราสองนู้นเลยครับคุณพ่อ <laughs> เมื่อเมื่อมีคุณแม่ก็ต้องมีคุณพ่อนะครับ วันนี้ ผมได้ทราบว่าวันนี้เขาไม่ให้ครก ใช่ไหม ปีที่แล้วก็ให้ครกกลับบ้านด้วย ฮะหลวงพ่อทำไมปีนี้ไม่ได้ให้ครก <laughs> อ๋อมัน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 หนักครับ ปีปีที่แล้วได้ครกปีนี้ครกมันหนักครับ ครกมันหนักก็เลยไม่ได้ให้ครับ ปีนี้ปีนี้คุณพ่อบอกครกมันหนัก ก็เลยไม่ได้ให้กลับบ้านนะ จะสั่งเบานะครับ เห็นไหมครับ คุณแม่บอก คุณแม่บอกสากเบา ก็อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับโครงการสมุนไพรวันแม่วันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ